นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ ขอนำเสนอ BMW มือสอง ราคาไม่เกิน สามแสน สำหรับท่านที่มีงบจำกัดแต่สนใจรถจากค่ายหรูชื่อดัง BMW หลายท่านคงมีความใฝ่ฝันอยากจะได้รถหรูชื่อดัง BMW มาขับสักครั้งในชีวิต แต่ซื้อรถใหม่ป้ายแดงไม่ได้ เพราะราคามันก็แพงซะเหลือเกิน วันนี้เรากลับมาพบกันกับการแนะนำ BMW มือสอง เราจะได้ยี่ห้อไหนรุ่นอะไรบ้าง เชิญไปรับชมกันได้เลยครับ หนึ่ง BMW สามสองสาม ไอ อี สี่หก ปี สองพันห้า มาพร้อมการออกแบบในสไตล์ที่โดดเด่นหรูหรา พร้อมสมรรถนะที่แข็งแกร่ง ด้วยพลังขับเคลื่อนเครื่องยนต์ขนาด สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ซีซี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า ที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด สองร้อยสี่สิบห้า ที่ สามพันห้าร้อย นิวตันเมตร ที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที รถ BMW สามสองสาม ไอ อี สี่หก ปี สองพันห้า นั้น มีราคามือสองอยู่ที่ประมาณ สองแสนสามหมื่น บาท สอง BMW สองศูนย์ศูนย์สอง เป็นรถเก๋งสี่ประตูจากค่าย BMW แม้เวลาผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้ว แต่การออกแบบภายนอกยังดูหรูหราทันสมัย พร้อมขุมพละกำลังแข็งแกร่งขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า และความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ไมล์ต่อชั่วโมง สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถ BMW สองศูนย์ศูนย์สอง มือสองราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเป็นต้นไป สาม BMW สามหนึ่งแปด ไอ เป็นรถคูเป้สองประตูรุ่นย่อยในตระกูลซีรีส์สาม มาพร้อมการตกแต่งภายนอกโดดเด่นด้วยชุดแต่ง M Teaching ติดตั้งกันชนสไตล์สปอร์ต แถมสปอยเลอร์หลังอีกด้วย ส่วนการออกแบบภายใน BMW สามหนึ่งแปด ไอ ติดตั้งพวงมาลัยสปอร์ตสามก้านทันสมัย เสริมความปลอดภัยด้วยเข็มขัดนิรภัยครบทุกจุด ไม่เพียงแค่นี้ยังมีการปรับปรุงเครื่องยนต์และระบบต่างๆมาอย่างต่อเนื่อง ที่ได้ติดตั้งเครื่องยนต์หัวฉีดรหัส เอ็ม สิบ ของ Bosch รุ่น L-Jetronic ที่สามารถจ่ายน้ำมันได้แม่นยำขึ้น และช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้น ทั้งหมดนี้ทำให้ บี เอ็ม ดับเบิลยู สามหนึ่งแปด ไอ กลายเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างมากต่อเนื่องมายาวนาน รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู สามหนึ่งแปด ไอ มือสองนั้นได้วางขายในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน บาท รถยนต์สัญชาติเยอรมัน บี เอ็ม ดับเบิลยู นั้น ไม่ว่าจะรุ่นไหน มือหนึ่งหรือมือสอง ก็ยังขึ้นชื่อเลื่องลือเรื่องความเป็นรถหรูสมรรถนะแรง มีดีไซน์มาด้วยความเป็นเอกลักษณ์ที่ยาวนาน สำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของรถหรูอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู แต่มีงบน้อย บี เอ็ม ดับเบิลยู มือสองราคาไม่เกิน สามแสน นี้ ถือเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ของคุณได้ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รถในราคาประหยัดครับ